มันมันมันตื่นมึงอะเลยควรใส่เสียหมดปี
ลองลองดู
กูไปเฮ็ดงาน
ควายคือน้อยแท้
ฮะ
เดี๋ยวมึงอยู่กูดีบอกกูว่านี่
หมู่บ้านกูเห็นมึงไป
จะหาหมอ
มันหมดหาสิบตัวบ่นี่
หมู่บ้านกูเห็นมึงไปเห็นอยู่หมู่บ้าน
ไอ้เฮ็ดก็ตกมาได้หาหมอ
โคตรดอยเลย
โอ้ย
เนาะอีเงาะโคตร
นี่แม่มึงไปไหน
ดีขึ้น
แม่น่ะชีพไว้หั่น
โอ้
เอาบ้านแล้ว
กี่เราไปเปิดมันเถอะกูยังงงอยู่
เออ
ไปหอดไปดึงออกห่อก็บ่ห้อยกูวันนี้
นี่กูได้
ยาตีนี่น่ะ
กูเกียร์รถทับโอ้
อีเบิ่งอะไรคลิปนี้มันยางสวน
กูเห็นอีท่าไหนไผใหญ่มันทับมึงออกกูเนี่ยเกียร์รถบ่แม่นหินเกียร์เด้เกียร์รถ
โอ้ตอนแรกกูเลยคิดว่าหินเกียร์เลยตอนแรกเข้าใจเ
เกียร์รถ
เดี๋ยวมันเห็นมันท้องเดี๋ยวมันเสียงอีกเดียว
ข้าใจว่าหินเกียร์ โอ้
มันเห็นไปนอนเว้นอยู่
เกียร์รถครับ บ่แม่นมีเกียร์
กอดขากอดขา
โอ้ยมันบ่บ่บ่ของตัวบ่ของหยังไว้ในที่
ฮะคืองัดเข้าไปใต้ถังลมเนี่ยคืองัดเข้าไปเนี่ยใต้กันพี่นะคืองัดไปเนาะก็ปึ๊บ
โอ้งามดีว่าตาย
งัดแล้วน่ะเทียนดึงไว้น่ะเทียนดึงไว้เด้อ
อีเจ็บจีบจีบมึงใส่เกือบบูทดิ
มันมาดึงเหรอ
เรียบร้อยเลยเลย
มันปล่อยลงมาเหรอ
ดำเลย
บัดนี้ไง
ผู้ใดถึงถึงวันแรกปวดวะฮือฮือบ่ฮือฮือบ่ปวดแต่ว่าซ่าซื่อ
บีบนิ้วไว้สิไปโรงพยาบาล.